สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆสุผู้สุคนยายลินอินดี้เมียฝรั่งเล่าเรื่องทักทายทุกคนอีกคือเก่าเด้อค่ะเด้อค่ะเมื่อนี้ก็สิมาเว้าจวดๆให้ฟังอีกแล้วนะคะ ถึงเรื่องอ่าแฟนคนใหม่ผู้บ่าวคนใหม่เดทคนใหม่เนาะค่ะเนาะค่ะก็สิเป็นชีวิตรักในต่างแดนของยายลินในช่วงนี้นะคะ ก็มีหลายขั้นหลายตอนที่มาเว้าสู่พี่สู่น้องฟัง มันก็มีอยู่ตอนหนึ่งที่ยายลินหันลืมเว้าสู่ฟังพี่น้องจ๋ามันก็หลายอย่างหลายแนวเนาะค่ะเนาะยายลินก็ ปะติดปะต่อเรื่องเล่าให้ฟังไปเทื่อละอันเทื่อละอย่าง เพื่อให้พี่ให้น้องได้พิจารณาไปกับยายลินไปพร้อมๆกันนะคะ ว่าเรื่องที่ยายลินเว้าไปนี่แล้วก็เรื่องที่ยายลินกำลังเจออยู่ตอนนี้นี่ยายลินถือกามเทพเล่นกลบ่ยายลินอ่า คันสิบอกว่าฝรั่งเขามาตั๋วมาต้มยายลินก็บ่มีแนวให้เขาต้มดอกพี่น้องมีแต่โตโคโลมีแต่หัวใจนี่ล่ะสิเอาบ่ <laughs> นอกนั้นบ่มีค่ะ ค่ะ อ่าผู้ชายคนนี้บ่ได้แค่ว่าชอบเฮานะคะ พี่น้องแต่ว่าเพิ่นเว้าหยังนี่เพิ่นสิ including โตเฮา ก็คือรวมตัวเฮาเข้าไปในอนาคตใน plan ของเขานะคะ ถามว่าดีไหมที่ผู้ชายเขาพูดแบบนี้ มันก็ดีนั่นล่ะพี่น้องในการพบพ้อ ผู้บ่าวเนาะค่ะเนาะคันเขามี plan ในอนาคตแล้วรวมตัวเฮาเข้าไปในการเดินทางของเขา ในการ plan ต่างๆของเขาน่ะมันเป็นการดีมันเป็นไส้ที่ดีนะคะยายลินบ่ได้มีปัญหากับเรื่องเหล่านี้ แต่ว่าที่ยายลินสิเว้าให้พี่ให้น้องฟังนี่ ให้พี่น้องพิจารณาซ่อมไปนำกันกับยายลินยายลินบ่ได้ไปพิจารณาซ่อมเขาหาข้อผิดพลาดของผู้ชายคนนี้นะคะ แต่ว่าสิ่งที่สิเว้าสิจาออกไปนี่สิ่งที่ได้ยินนี่ สำหรับยายลินมันเร็วเกินไปนะคะ มันเร็วเกินไปยายลินบ่ทันได้ตั้งตัวบ่ทันได้อึได้อะอีหยังก็แต่ว่าผู้ชายอาจสิมี plan มาก่อนหน้านั้นแล้วว่าถ้ามีโอกาสได้เจออลินนี่ ถ้า รู้ถูกชะตาต่างคนต่างชอบกันนี่ก็สิขอเว้าในจุดที่เขาอาจสิมีในจุดนี้มาแล้วก็ได้ยายลินก็บ่รู้บ่มีโอกาสที่สิได้ถามโดยความที่ว่าเวลาที่พบพ้อกันมันก็บ่หลายก็เลยเราก็เลยเอาแต่หม่องสำคัญสำคัญเนาะค่ะเนาะยายลินก็เลยบ่มีจังหวะที่สิถามเพิ่นเพิ่นเว้าเรื่องอีหยังวะติ พี่น้องเพิ่นส่วนเพิ่นถามยายลินว่า อ่าไปอยู่เมืองไทยบ่ว่าซั่นว่า อัน เจ้าอยากไปอยู่ไสระหว่างสิยายลินว่าฉันถ้าถามความคิดเห็นฉันนะ ฉันก็สิอยู่นี่หกเดือน ถ้าไปเมืองไทยก็อาจสิไปไปมามาแต่บ่อยู่ถาวรแล้วว่าเป็นหยังเธอบ่อยากอยู่เมืองไทยซั่นบ่อยากอยู่ซื่อๆนี่ล่ะหันดอกหนหวยหันดอก <laughs> ยายลินเป็นคนเว้าตรงๆนะคะหนหวยเออ เมื่อยอยากใช้ชีวิตอยู่เงียบๆส่วนโต เบื่อหน่ายความวุ่นวายต่างๆแล้วพอแล้ว ฉันต้องการใช้ชีวิตห้าสิบปี ข้างหลังนี่ห้าสิบปีที่ผ่านมา ฉันมีชีวิตที่หนักหนาสาหัสวุ่นวายดูแลมาเพียงพอแล้วเออหลายหลายก็ล้มหายตายจากนี่จากหลายหลายแล้วเออ เหลือท้ายสุดท้ายครึ่งหลังสุดท้ายของชีวิตนี่ฉันสิขอใช้ชีวิตเงียบๆโดยปราศจากความรับผิดชอบใดๆทั้งสิ้นโอ้ยยายลินก็เว้าจังซี่ล่ะพี่น้องผู้ใดสิว่ายายลินเว้าบ่เอาผู้ใดก็แล้วแต่นะคะความคิดของไผของมันเออ บ้านนี้เราเลยว่าอัน ผมก็อยากไปอยู่เมืองไทยซั่นว่าเอาก็ไปตัวบ่ได้ดึงขาไว้แม่เนาะเจ้าอยากไปไสเจ้าก็ไปแล้วเจ้าก็เกษียณเนาะข่อยบ่ทันได้เกษียณข่อยยังเฮ็ดงานอีกสิบหก สิบเจ็ดปีพุ่นเออซั่วข่อยสิได้เกษียณเจ้าอีกสองปีเจ้าก็เกษียณแล้วเจ้าสิไปอยู่ไสเจ้าก็ไปตัวเจ้าเป็นคนโตคนเดียวเออยายลินก็เว้าตามความซื่อเนาะค่ะเนาะมาแล้วข่อยเว้าอีนี่ข่อยก็สิไปกับเจ้าตัวเนาะว่าซั่นว่าน่ะเอ้า ยายลินก็เลยปากบ่ออกบัดนี้ อันยายลินก็เลยถาม คันเจ้าสิไปอยู่เมืองไทยเจ้าสิไปอยู่ไสเอาอืม บอกมาเบิ่งกันนะบอกความคิดเจ้ามาเบิ่งเออนั่งเว้ากันพี่น้อง อันพัทยาเป็นจังใดว่าซั่นภูเก็ตเป็นจังใดหรือเจ้ามีความคิดแบบใดเออผู้ชายถามยายลินมาแบบนี้นะคะพี่น้องค่ะ พัทยาว่าเตี้ยจ้างขี่ข่อยก็บ่ไปเออจ้างข่อยจักล้านข่อยก็บ่ไปเป็นหยังซั่นว่าผู้ผู้สาวหลายก็ดอกกระเดียข่อยบ่ไปดอกขย่านเขาเอาผัวข่อยแล้วว่าว่าซั่นเออข่อยก็มีหมู่อยู่พัทยาเด้อล่ะเอาเจ้าอยากไปเจ้าก็ไปแม่แต่ว่าข่อยบ่ไปเออภูเก็ตข่อยก็บ่ไปเป็นหยังเจ้าคือบ่ไปมันไกลบ้านแพงก็แพงเออสิไปเฮ็ดอีหยังอยู่พุ่นซั่นดอกมีเงินหลายปานใดสิไปอยู่ภูเก็ตก็เลยว่าจังซี่ว่าก็หลายเพียงพอเฮาสองคนสิใช้ชีวิตบั้นปลายนำกันนั่นล่ะว่าซั่นละว่าจังซี่พี่น้องอืม อัน ซื้อบ้านก็แพงเออที่ดินก็แพงบ่ซื้อซั่นดอกว่าน่ะเงินเจ้าหลายปานใดแพงไว้เลี้ยงสองปากโคลอนี่ยามสิเป็นสิตายยามเจ็บไข้ได้ป่วยมาสิได้มีเงินปัวเจ้าของเออข้อยวาจั่งซี้เออยายลินก็วาจั่งซี้เนาะ อันเจ้าสิไปอยู่ไสเอาว่าซั่นว่าข่อยก็ไปอยู่บ้านข่อยตัวคันบ้านข่อยแสนที่ประหยัดไฟยภูมิพุ่นเออ อันเฮาซื้อบ้านบ่ว่าซั่นว่าพี่น้องอืมซื้อบ้านบ่สิซื้อมาหยังก็ดอกกระเดียแต่แต่บ้านข่อยสี่สาหาห้องนอนอยู่พุ่นก็บ่มีผู้อยู่สร้างไว้หั่นสมีแต่นกกระจอกหั่นอยู่หั่นซั่นดอกว่าไปอยู่เอาไปหยังไปทาสีเอาหั่นเนาะไปปรับปรุงเอาหั่นเนาะ อันคันเจ้าบ่อยากอยู่ก็บ่ได้ว่าเอออย่าลิ้นวางสิเราเลยว่าเจ้าอยู่ไสข่อยก็สิอยู่นั่นล่ะว่าซั่นว่าน่ะพี่น้องอืมสิบ่ซื้อติบ้านสิซื้อไปหยังล่ะที่รักซั่นว่า ซื้อให้มันเป็นภาระผูกพันเฮ็ดอีหยังอยู่บ่โดนก็ตายแล้วซั่นดอกว่าตั้งแต่บ้านข่อยสร้างไว้หั่นก็อยู่ไปเปียงหั่นดอกว่าสิซื้อเฮ็ดหยังหั่นดอกที่ดินก็บ่ซื้อบ้านก็บ่ซื้อยายลินก็เลยวาจั่งซี้ผู้ใดก็สิว่ายายลินโง่เด้เนาะอืม ฮอดถึงเวลานี้เขามาแล้วมันแทบสิบ่อยากได้อีหยังเด้พี่น้องอยากได้แค่สุขภาพดีๆกับเวลาดีๆกับไผสักคนหนึ่งในชีวิตบั้นปลายเท่านั้น อีหลีณตอนนี้ที่ยายลินบ่อยากได้อีหยังพี่น้องยายลินบ่ได้เป็นคนรวยบ่ได้เป็นคนที่มีล้นเหลือนะคะมีพ่อได้ให้ลูกอยู่พ่อให้ได้หลานอาศัยอยู่ที่ดินก็มีหังบ่มีผู้สร้างผู้แปลงเสี่ยวมาหยังกระดอกกระเดียแต่ลูกเต้าก็บ่คงจักคนเออเขาอยากได้เขาหาเอาเออยายลินเป็นคนแนวนี้มีอยู่หันก็บ่มีผู้สร้างผู้แปลงเอาเออสิเอามาหยังกระดอกกระเดียเออผู้ใดสิว่ายายลินโง่ก็สร้างเด้อพี่น้องเด้อหม่องนี้ยอมรับว่าเว้าจั่งซี้อีหลี บาดนี้ฝรั่งก็เลยว่า เจ้าอยากเฮ็ดธุรกิจอีหยังคันเมื่ออยู่บ้านก็ยังว่าบ่เมื่ออยู่บ้านเออสิอยู่หกเดือนอยู่นี่ หกเดือนอยู่บ้านเฮาหรือว่าอยากไปเที่ยวลาวไปเที่ยวเขมรกัมพูเดียบูเดียฟิลิปปอกฟิลิปปินส์ผู้นั้นไป สองเท่านั้นไปยองเยาะยองเยาะนั่นขึ้นเขาลงห้วยไปโลดข่อยมักไปแนวนั้นเออเจ้าสิบ่อยากเฮ็ดธุรกิจอีหยังติพะนะ เฒ่าปานนี้แล้วเจ้าสิให้ข่อยไปบืนเฮ็ดหยังอีก ข่อยสิบ่ดิ้นรนอีหยังอีกต่อไปแล้วถ้าข่อยสิอยู่กับชีวิตกับเจ้าเนี่ยหยุดใช้ชีวิตกับเจ้าบั้นปลายคือฉันจะไม่ทำอะไรแล้วธุรกิจก็ไม่ทำใดๆทั้งสิ้นปวดหัวรับผิดชอบ เมื่อยจักสิได้บ่ได้ลงทุนเป็นล้านๆเจ้าสิมาลงทุนเอาเอาเงินเป็นหมื่นติ เออเฮ็ดธุรกิจอยู่เมืองไทยมันบ่ได้ง่ายคือเจ้าคิดเด้อมาเฟียก็มีตำรวจก็ต้องจ่ายค่าภาษีท้องถิ่นอีกเจ้าสิจ่ายไหวบ่เจ้าสิไปขายอีหยัง เออสิไปเปิดผับเปิดบาร์บ่แล้วโลดข่อยบ่เฮ็ดซั่นดอกว่ายายลินก็ว่าจั่งซี้บ่เฮ็ดอีหยัง ธุรกิจหยังก็บ่เฮ็ดเงินหลายปานใดเงินเออยายลินยายลินเป็นคนเว้าจั่งซี้พี่น้องก็อาจสิบ่โอเคกับสิ่งที่ยายลินสื่อสารกับเรานะคะแต่ว่าการที่ได้เว้าแบบนี้มันก็ดีเด้เขาก็สิได้รู้ทิศทางของเฮาเขาสิได้ไปได้ถูกเด้พี่น้องเออถ้าเขาอยากค้าอยากขายเฮ็ดธุรกิจเลยยายลินบ่มักอันนั้นก็แล้วแต่เขาเพราะว่าเงินเขาบ่แม่นเงินยายลินแต่ว่าสำหรับยายลินน่ะยายลินบอกเราว่าสุขภาพฉันก็บ่ดีเจ้าก็เฮ็ดงานมาทั้งชีวิตเธอเอ้ยตั้งแต่อายุสิบเจ็ดจนห้าสิบห้าเธอเกษียณนี่เธอยังสิต้องรับผิดชอบงานเธอยังสิต้องมารับผิดชอบคุมคนเฮ็ดงานให้เธอเธอยังสิมารับผิดชอบ business เธอบ่ปวดหัวติเธอบ่เมื่อยติคำว่าพักผ่อน together นี่มันต้องเฮ็ดอีหยัง เออเฮียนเจ้าของก็มีนอนบ่อยากนอนอยากไปเที่ยวระยองพัทยาชลบุรีไป ไปหาเช่าอยู่หม่องละเดือนนั่นเออสองพันสามพันอยากกินกินอยากดื่มดื่มอยากตื่นยามใดก็ตื่นเจ้าบ่ต้องลุกขึ้นมารับผิดชอบ business อีหยังทั้งสิ้นให้มันปวดหัว เออ ในเมื่อคิดว่าสิใช้ชีวิตบั้นบั้นปลายแล้วสิมาดิ้นมาล้นเฮ็ดอีหยังคันเจ้าคิดว่าเจ้ามีเงินมากเพียงพอที่สิดูแลอ่าฉันกับเธอไปได้ ซั่วสิอายุฮอดหกสิบเจ็ดก็ได้เงินเกษียณจากหลวงอีกแล้วกินบ่เบิดสองเท่า เออยายลินก็เว้าจั่งซี้เด้พี่น้อง พี่น้องว่ายายลินเว้าถูกหรือเว้าผิดสิถูกหรือผิดยายลินก็เว้าออกไปแล้วเด้อืม เราก็เลยว่าเอามาคือสิใช้ชีวิตง่ายคักแท้พะนะข่อยบ่มักอีหยังยากชีวิตข่อยมันยากมาตั้งแต่เมื่อเกิดจนเท่าเดี๋ยวนี้แล้วข่อยบ่อยากยากอีกแล้วข่อยต้องการใช้ชีวิตเงียบๆสบายๆคันเลือกได้เด้อคันข่อยบ่มีผัวพุ่นข่อยสิไปอยู่วัดพุ่นเออหม่องมันมิดอีหลีพุ่นตื่นเช้ามากวาดใบไม้ใบไหลอยู่นำหัววัดพุ่นหม่องข่อยมักเออข่อยมักจังซั่นข่อยมักอยู่เงียบๆข่อยบ่ต้องการวุ่นวายกับผู้กับคนบ่ต้องการชีวิตที่มันวุ่นวายคนเข้าออกนอกในอยู่ตลอดเวลาบ่ไปเฮ้อ บ่ไปว่าจังไดก็บ่ไปอยู่เมืองไทยตายก็สิตายแม่มอยู่ประเทศอังกฤษนี่ล่ะว่าซั่นยายลินก็เลยว่าจั่งซี้เนาะเราว่าเอ้าเจ้าว่าจั่งใดข่อยก็สิได้ว่านำตัวซั่นบัดนี้ยายลินก็เลยบอกเราว่า <laughs> มื้อนี้เฮาเว้ากันแบบนี้ก่อนเนาะเอาจั่งซี้เออ ถ้าเจ้าคิดสิจริงจังกับข่อยอีหลีลงเรือไปนี่ก็ให้เจ้าไปคิดไปกรองเบิ่งเอาเด้อว่าสิ่งที่เฮาเว้ากันนี่เมื่อนี้ฉันบอกกับเจ้านี่บ่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ในทุกๆเรื่องนะแต่ฉันบอกแค่ไอเดียของฉันให้เธอได้รับรู้บางส่วนเท่านั้นแต่คันเธอสิจริงจังกับฉันอีหลีสิร่วมหัว จมท้ายกับฉันอีหลีเฮาจังมานั่งคุยกันอีกเที่ยหนึ่งในอนาคตว่าเฮาสิประคองชีวิตของเฮาสองคนนี่ไปได้แบบใดไปในทิศทางใดแบบใดที่มันเป็นความสุขของเฮาสองคนไม่ใช่ของคนใดคนหนึ่งเนาะเฮาจังค่อยมาเว้ากันเออเอาจังซี่บ่เธอเออยายลินก็เลยตัดบทแล้วไปจังซี่อันก็ยังบ่ได้ให้คำตอบอีหยังเราเด้พี่น้องค่ะคลิปนี้ยายลินก็เลยมาเว้าถึง plan ของฝรั่งแบบนี้พี่น้องมีความคิดเห็นแบบใดลงในคอมเมนต์ให้ยายลินอ่านนะเด้อค่ะเด้อคลิปนี้ลาไปอีกแล้วพี่น้องคลิปหน้ามาฟังว่าเซอร์ไพรส์อีหยังเด้อพี่น้องเด้อผู้ชายคนนี้มีแต่แนวเซอร์ไพรส์มาฟังยาวๆนำกันคลิปหน้าคลิปนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ